เริ่มจากเราใช้สับปะรดกวนนะคะ มาปั้นรวมกับงาดำที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ ปั้นรวมกันเลยค่ะ เราจะทำเป็นไส้ทาร์ตสับปะรดงาดำนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ประมาณ ลูกละสิบกรัมนะคะ จากนั้นเรานำแป้งของเราที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาจากตู้เย็นค่ะ เราก็แบ่งแป้งมาประมาณ ยี่สิบกรัมนะคะ และเราก็ ปั้นปั้นปั้นบีบบีบบีบเพื่อให้เนื้อแป้งของเราเนียนมากขึ้นค่ะ คลึงแป้งของเราให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เพื่อจะให้เนื้อเหนียว เนื้อแป้งเขาจะเนียนมากขึ้นค่ะ แล้วใช้ท้องมือนะคะ กดกดกดแล้วก็ใช้ปลายนิ้วมือค่ะ บริเวณบีบบริเวณขอบแป้งนะคะ เพื่อจะคลี่ให้เขาบางขึ้นค่ะ หลังจากนั้นแล้วเรานำไส้ที่ปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาวางตรงกลางแผ่นแป้งแล้วก็ทำการหุ้มได้เลยค่ะ หุ้มแป้งให้ครบนะคะ แล้วก็ทำการหมุนกับมือก็ได้ค่ะ เหมือนกับคลึงคลึงคลึงให้เขากลมอะค่ะ อ่า เขาจะได้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เนื้อก็จะเนียนมากขึ้นค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ เรานำไปใส่ในตัวกดนะคะ ซึ่งตัวกดนี้เราสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ค่ะ เพื่อทำการขึ้นรูปนะคะ ให้เขาเป็นรูปดอกไม้ วันนี้เราจะใช้เป็นรูปดอกไม้นะคะ หน้าตาก็เป็นกลีบดอกไม้อะค่ะ ชอบลายนี้มาก เพราะว่ามันน่ารัก <laughs> เพราะว่าคนรับประทานเขาชอบดอกไม้ ตรงนี้เราจะ อ่า เห็นไหมคะ เราจะทำการกดลงไป ซึ่งวิธีการกดเนี่ยเราสามารถทำหลายได้หลายแบบนะคะ เราจะกดกับฝ่ามือก็ได้ หรือจะกดกับวางกับถาดที่เราจะนำมาอบอะค่ะ เป็นถาดรองอบก็ได้อะค่ะ มันก็จะสามารถทำให้พื้นฐานของเขาอะมันก็จะแน่นแนบกับถาดอบได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เสียเวลาในการเปลี่ยนจากมือมาวางบนถาดอบอีกทีอะค่ะ เราสามารถกดลงไปในถาดอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกนะคะ อันนี้เป็นการห่อแป้งกับไส้ แล้วก็คลึงคลึงคลึงกับฝ่ามือของเราเนี่ยแหละค่ะ ให้แป้งเขาเนียนกลมเลยนะคะ จากนั้นก็คือ วางลงไปบนถาดอบค่ะ แล้วก็ใช้แป้น พิมพ์นะคะ กดลงไปเลยค่ะ ก็จะมีดอกตามที่แรงกดของเรานะคะ ถ้าเรากด แรงก็จะมีดอกคมชัดค่ะ ลายดอกนะคะ ถ้าเรากดเบาดอกลายดอกก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ หรือวิธีการกดอีกแบบนึงนะคะ เราสามารถนำแป้งที่เราหุ้มไส้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปวางลงบนจานก็ได้ค่ะ แล้วทำการกดลงไปบนเนื้อจานของเรานะคะ แต่วิธีนี้เราจะต้องใช้วิธีการหยิบขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ เพื่อนำไปวางในถาดอบ แต่ใครสะดวกวิธีไหนก็สามารถใช้วิธีนั้นได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ให้สนุกกับการทำขนมนะคะ ขนมทำได้ใจเย็นๆแล้วก็จะมีความงดงามค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ จากนั้นนะคะเรานำทาร์ตสับปะรดของเราเข้าตู้อบเลยค่ะ เราจะอบกันที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ดูจากแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้ว แป้งเขาจะมีสีซีดลงนะคะ อ่า ตามคลิปนี้เลยค่ะ นี่คือหลังอบ แป้งก็จะมีสีซีดลง แล้วเราก็ทำการเอาออกจากถาดอบนะคะ แล้วก็ผึ่งเขาให้เย็นค่ะ จากนั้นเราก็แพ็คใส่กล่อง หรือแพ็คใส่ขวดโหลก็ได้นะคะ ปิดให้สนิท ก็จะเก็บนาน อายุการเก็บรักษานี้เคยทดลองเก็บไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ เพราะว่า สองสาม วันก็ทานหมดแล้วค่ะ